สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะหลังจากแม่ควานไล่ขายผลไม้หมดแล้วแม่ควานก็จะพายายไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็จะพาไปยายไปเดินอยู่ด้านในนะคะ พายายไปถูต้นไม้ออกกำลังกายนะคะ ค่ะก็ขอบคุณท่านดรชยานันท์มากๆนะคะ ขอบคุณพี่พรณภานะคะ ขอบคุณพี่ดอกหลิว ขอบคุณป้ากุลนะคะ ที่มาช่วยอุดหนุนผลไม้ป้อนให้กับยายวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำบุญด้วยเงินก็ขอให้ได้เงินเต็มกระเป๋านะคะ ค่ะช้างอิ่มท้องคนก็อิ่มบุญไปด้วยนะคะ ค่ะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับคุณยายบุญหลายก็ฝาก ขอความเมตตาจากแม่แม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อยอด sub จะได้ถึง1,000 sub เร็วๆนะคะ เพราะว่าถ้ายอด sub ไม่ถึง1,000 sub แม่ควานก็จะโดนปิดช่องนะคะ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามให้กับคุณยายด้วยนะคะ ค่ะแม่ควานก็จะพายาย เอายายกินน้ำเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จแล้วแม่ควานก็จะพายายเข้าไปเดินเล่นข้างในนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ค่ะตอนเย็นน้องป้างก็จะพายายไปเดินออกกำลังกายข้างในทุกวันนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็ ไม่สามารถขี่ยายไปได้นะคะ แม่ควานต้องรอให้น้องป้างเลิกงานมาก่อนนะคะ ก็ให้น้องป้าง พายายไปเดินเล่นด้านในนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ให้ยายอาบน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่า ก่อนจะไปนอนก็ต้องอาบน้ำกินน้ำให้อิ่มให้เต็มที่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณยายของเรานะคะ คุณยายบุญหลายนะคะ คุณยายสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆขอเสียงด้วย เออ <laughs> เสียงออกนิดนึง ค่ะอาบน้ำเสร็จก็ตามไปดูยายด้านในได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะพาไปดูยายด้านในนะคะ ค่ะนี่นะคะยายบุญหลายมาแล้วนะคะ ก็จะพายายเดินไปด้านในนะคะ
คือขี่รถไปด้วยข้ายังไปบอก
ค่ะก็จะพายายเดินเข้าไปด้านในนู่นนะคะ ค่ะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่จอดรถนะคะ ค่ะ กล้องของแม่ควานก็จะไม่กันสั่นนะคะ ก็จะมีแบบ สั่นสะเทือนบ้างนะคะ ก็ กราบขออภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็จะเงียบบ้างนะคะ เพราะว่าช้างกลับบ้านก็หลายเชือกแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอดูด้านในเลยนะคะ เพราะว่า เดินไปด้วยภาพมันสั่นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคอยไปดูตรงด้านในเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นด้านในนะคะ เป็นด้านในจุดรับทัวร์นะคะ ดำมา ค่ะก็จะพายายเดินไปนะคะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอบเดิน10 นาทีนะคะ ค่ะตอนนี้ช้างที่หมู่บ้านชาวเขาก็เหลือทั้งหมด15 เชือก16 เชือกนะคะ จากแต่ก่อนก็ประมาณ50 กว่าเชือกนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่15 เชือก16 เชือก ค่ะตอนเย็นๆควานก็จะพา ช้างแต่ละเชือกนะคะ มาเดินเล่นแถวนี้นะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างน้ำนะคะ อ่างน้ำเอาไว้สำหรับล้างช้างนะคะ แม่ควานก็เดินไม่ทันยายนะคะ เพราะว่ายายเขาเดินก้าวใหญ่ก้าวยาวนะคะ ยายเดินรอหน่อย <laughs> แม่ควานเดินไม่ทันยายนะคะ <laughs> ยายเขาเดินเร็วค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นเดินรอบมา15 นาทีนะคะ รอบๆข้างบ่อจระเข้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อจระเข้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบ15 นาทีก็จะเดินมาฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะตอนเย็นน้องป้างก็จะพายายมาเดินแบบนี้ทุกวันนะคะแต่ว่าแม่ควานไม่ได้ตามมาถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ ตอนเย็นแม่ควานก็จะทำกับข้าวที่บ้านนะคะไปตลาดแล้วก็มาทำกับข้าวรอนะคะ ก็น้องป้างก็จะมีหน้าที่พายายมาเดินออกกำลังกายนะคะ ค่ะน้องป้างก็จะพามาเดินทุกวันค่ะ โอ้โหจระเข้วิ่งลงน้ำตึมเลย นี่จะอู้ <laughs> จระเข้วิ่งลงน้ำเต็มเลยค่ะแม่แม่จ๋า ยายรอก่อน <laughs> ดูนะคะ จระเข้วิ่งลงน้ำเต็มเลย <laughs> ยายไม่ตกใจนะคะ <laughs> ยายเดินเฉยเลยค่ะไม่ตกใจจระเข้นะคะ ค่ะก็จะพายายมาถูด้วยนะคะให้หายคันนะคะ เพราะว่าช้างบางทีเขาไม่ได้ถูนานเขาก็จะคันนะคะเขาก็จะมาถูให้หายคันเวลาตัวเขาเปียกเนี่ยมันจะทำให้คันค่ะ เขาก็จะมาหาที่ถูนะคะ
โอ้โอ้ โอ้ดำโอ้ ดำ
เรามาแอบดูจระเข้กัน
ดำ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 
จ้าเอ๋
แม่แกกอดข้อกัน
<laughs> ทำอะไรกันน่ะ ฮัลโหล <laughs> นอนขึ้นเต็มฝั่งเลยฝั่งนู้นก็เต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะ ลงน้ำไปก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อตะกี้ นอนนิ่งเลย ดำ ระวังเป็นอาหารเขานะ
โถ
ไม่เคยเห็นเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดิน <laughs>
ดำ
คุณยายยังไม่หายเหรอไปเดินต่อ ไป ถูจนเป็นรอยหมดแล้วล่ะนะ ไป ไปเถอะ ไป <laughs> ยกโลถูเลยนะคะ คันมาก ยาย ดำดำระวังดำ ค่ะน้องป้างก็จะพามาแบบนี้ทุกวันค่ะมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ถูต้นไม้แบบนี้ทุกวันค่ะ ยังไม่หายคันนะคะยังไม่สะใจนะคะ คุกเข่าแล้วคุกเข่าถูหลังใหญ่เลย <laughs> ค่ะเขาชอบแล้วก็ปล่อยให้เขาถูนะคะปล่อยให้เขาถูจนกว่าเขาจะหายคันนะคะ ค่ะแล้วก็ถูเสร็จนะคะก็จะพายายเดินไปรอบๆนี้นะคะก็จะเวียนไปถึงตรงที่แม่ควานเดินมานะคะตอนเริ่มต้นเลยนะคะ ถูถูถูยายถูถูเข้าไป คันตรงไหนก็ถูเข้าไป ค่ะคุณยายก็อายุ45แล้วนะคะย่างเข้า46แล้วนะคะ ค่ะคุณยายเขาจะอ้วนสูงนะคะเป็นช้างที่ตัวใหญ่มากๆนะคะ อ้วนแล้วสูงถ้าแม่ๆได้มาเห็นตัวจริงของยายนะคะจะรู้เลยค่ะว่ายายสูงมากนะคะตัวใหญ่มากแล้วก็อ้วนมากนะคะ คือแม่ควานจะไม่พยายามให้ยายอดนะคะแม่ควานพยายามหาหญ้าให้ยายกินเต็มที่นะคะถึงแม่ควานจะเป็นผู้แค่ผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะอยู่กับลูกชายก็แม่ควานพยายาม หาหญ้ามาให้ยายกินเยอะๆนะคะแม่ควานก็จะออกไปตัดแต่ละทีก็ เต็มรถปิกอัพนะคะก็จะกินได้อยู่2วันนะคะ ค่ะยังไงแม่ควานก็ขออนุญาตจบไลฟ์จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ ใช้เวลาไปหลายนาทีแล้วนะคะแม่ควานก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวแม่ๆจะพายายมาเดินออกกำลังกายบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ่ายให้แม่ได้ดูบ่อยๆกันนะคะยังไงวันนี้แม่ควานขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ